7 8 9
Let's go สวัสดีครับพวกเรา DICE สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รอดง่ะ
วันนี้มาเป็น special guest ค่ะเป็นไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นครับ จริงๆ พวกเรา DICE ก็ติดตามเจอบอยมาตั้งแต่ว่าซีรีส์ on แล้ว แล้วก็พอวันนี้ได้มาร่วมงานจริงๆ ก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็แฟนคลับของเจอบอยเจอบีก็น่ารักมาก ส่ง energy เวอร์
พี่ที่เจบอยก็น่ารักมาก
ถูก
ใช่ครับ
แบบว่าเป็นกันเองสุดๆเลยครับผม
คือแต่ก่อนก็จะแบบเห็นหน้าค่าตาแบบผ่านๆ
ใช่ใช่
ไปงานอะไรเงี้ยแล้วก็จะ
ไม่เคย
เดินผ่านกัน
ร่วมงานกันจริงจัง
ใช่
ไหนๆงานก็สนุกสนานขนาดนี้แล้วลองสามคำสำหรับงานวันนี้กันหน่อยดีกว่า
ได้
ได้เลยครับ
เริ่มจากตรงไหนดี
ใครดี
ขวาสุดอ่ะหัวส้มปะ
ขวาสุด
ขวาสุด
หัวแดงเลยหรือเปล่า
หัวแดง
ของผมเป็น มันซ่ามากครับ
เอ
เออ
มากเลยมาก
เต็มนะอ่ะอย่าดอกค่ะมา
ของหนูซ่าสั่นสั่น
เออ
แต่ยังไม่ค่อยมั่นใจ
เออ
ทำแถมเลย
ของผมซานัวนัว
นัวนัว
ของผมให้คำว่า เรืองแสงมากครับ
เออ
ของผมให้คำว่า DICE รักเอสครับ
เฮ้ย
ไม่เบาไม่เบา
สวย
ซาจาเบลอ
เออ
จาเบลอ
อ่า
ผมให้ซ่า smash brawl
โอ้
มีชั้นเชิง
สับเจนสับเจน
ซ่าแบบมีชั้นเชิง
ของผม
ซ่าจน glow
เรื่องแสงเลยคนนี้
ของผมซาเกินตาของผมเป็นเจลบอยซ่า
เออ
มาถึงด้านนี้ชอบรสชาติไหนกันบ้าง
ผมชอบ Electric Green มากเลยครับ
เฮ้ย
ไหนใครชอบบ้างยกมือ
ผมก็ชอบนะ Electric Green
ผมชอบแฟช
ไม่หยุดเลย
ผมชอบ Flashy Yellow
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 ชอบทุกรสยี่วิงกี้
เฮ้ยสีแดงผมก็ชอบนะอันนี้
Sigma Blue
Sigma Blue ผมห้อยตุ๊กตามาด้วย
จริงๆอร่อย
อร่อยทุกรสครับ อยากให้ลอง
ถูกใจ
ถูกใจครับใช่
งั้นลองชวนให้แฟนๆแบบว่าไปแบบลองชิมเหมือนที่พวกเราแบบชอบกันหน่อยดีกว่า
ทุกคนเห็น energy ของพวกเราทุกคนไหมฮะ
เออ
มันจะมีความซ่า เพราะอะไรครับ เพราะว่าพวกเราดื่มเอส
เออ
ไปชิมกันฮะสดชื่นนะสดชื่น
คือถ้าพูดก็พูด คือถ้าทุกคนได้มาดู vlog เบื้องหลังของ DICE งานเนี้ย จะเห็นเลยว่าผมแล้วก็ DICE หลายๆคนคือแบบว่ากระปรี้กระเปร่าแล้วก็ตื่นตัวมากๆ เพราะว่าก่อนที่จะขึ้นเวทีกันเนี่ย เราดื่มเอสกันอย่างนี้อ่ะหุ้ย
เอสเจนซ่าเลย
อุ้ยพี่เล็กผมอยากเต้นว่ะเฮ้ยไปเฮ้ยอย่างนี้เลย
active สุด
ไม่เกินจริงไม่เกินจริง
เฮ้ยเล่นขนาดนี้ต้องมีกิจกรรมต่อ
ได้นะครับยังไหวนะครับ
เออ
อ่ะก็ไปลองเนาะ
ได้ครับ
ใช่ไปลองกันได้ซ่าแน่นอน
อันนี้สีผมใหม่นะคะ
เฮ้ย
มันมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่า
จริงๆ DICE ชอบทำสีผม
ใช่
พวกเราชอบแฟชั่นครับ
พวกเราเขาเรียกว่าพวกเราอยากแบบว่าเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์ไปบ้าง ตามฤดูกาลเออนี่ปลายฝนต้นหนาวแล้วครับ
ถ้าไปต้นหนาวต้องเป็นสีไง
อาจจะต้องเป็นสีแบบว่า อันนี้ละกันโทนเย็นๆโทนเย็นๆใช่
เย็นหน่อยม่วงๆชมพูชมพู
ม่วงชมพู
แล้วสีผมได้ไหมพี่
อันนี้
เอาใหม่เอาใหม่
สีพิงกี้
หล่อไหมหล่อไหม
หรอ
หมายถึงพี่ชีส
ใช่ไงหมายถึงชี
อ๋อ
แล้วสีผมแบบแล้วสีผมชีสสวยจังเลยใช้สีอะไรย้อมนะเนี่ย
อะไรนะครับ
ใช้สีอะไรย้อมเหรอ กานิเย่
ก็ต้องใช้การนิเย่แล้วสิครับ
คิดนานแล้วเนี่ย
แต่ว่าไม่ได้แบบว่ามีอะไรที่จะแบบมาเซอร์ไพรส์
ไม่มี
มีครับหยอก
ไวมากไม่ได้มาถาม
พูดเฉยๆพูดเฉย
แต่ว่ามันเป็นช่วงอะไรนะช่วงเปลี่ยนฤดู
ใช่
ปลายฝนต้นหนาวหนาวหนาว
ได้เปลี่ยนสีผม
ก็จะมากับพวกแบบว่าซิงเกิลใหม่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เฮ้ย
เพลงใหม่
คือตอนนี้เราให้เวลาแฟนๆไปกับการแบบรับบรรยากาศแบบพอฝนมันตกอย่างนี้ใช่ไหมพวกเราจะแบบได้กลับไปฟังเพลงเก่าๆของเรา
ใช่
พวกเราเองก็ยังอยากจะแบบรับกินรับลมชม
เออ
ใช่
ด้วยความที่
บรรยากาศฝนตกที่สุขุมวิท
DICE เออ
หลบฝนไปก่อน
ชมวิวเสร็จแล้วเพลงใหม่ก็จะ
ก็จะไม่ยัง
ยังอาจจะต้องกลับไปฟังอัลบั้มแรกก่อน Possibility
Single double triple
ไม่ใช่แบบว่าพรุ่งนี้ประกาศเลยนะ
เฮ้ย
ขา
จบคอนเซ็ปต์
อีก10 นาทีครับ
ไม่ถึงว่าอ่าน บอกคำไม่มีเลย
อ่าฮะแต่ว่าช่วงแบบปลายปีนี้ก็จะเป็นช่วงที่แบบว่ามีแบบว่า festival หรือ stage เยอะๆอะไรพวกเนี้ย
ใช่
มีอะไรยังไงให้แฟนๆรอติดตามด้วยนะ
ก็จริงๆ เดี๋ยวแต่ละเดือนพวกเราก็จะมีงานสามารถติดตามตารางงานได้ทางช่องทาง ขอโทษทีครับ ทางช่องทางโซเชียลมีเดียของพวกเราครับผม dice.sunray แล้วก็ dice_sunray ครับผมก็ไปติดตามตารางงานของพวกเรากันได้ ก็ฝากพี่ไพรซ์ที่น่ารักทุกคนมาเจอกันเยอะๆนะครับ คิดถึงมากอยากเติม
เรียกว่าแบบว่าเทศกาลนี้ก็อาจจะได้เจอ DICE อยู่แล้ว
ใช่
แต่ก็เป็นเพลงอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ใช่ครับ
ให้เป็นเรื่องของอนาคต
Future
ไม่แล้วแบบว่าแฟนๆอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยรอเพลงไปรอเพลงมาอยากจะแบบเอ๊ะแบบซีรีส์หรืออะไรพวกนี้เรามีหรือเปล่านะมีใครไปทำอะไรยังไง
จริง
มีก็ได้
เรามีรายการรายการหนึ่งครับ
เออ
ชื่อว่าอะไรรายการชื่อว่าอะไร
ได้ทูเมโย ใช่ครับ
ฝากด้วยนะ
เป็นซีรีส์บันทึกการท่องเที่ยวภาคเหนือของพวกเราได้
พวกเราแสดงตลอดเวลา
ใช่
แล้วไปดูกันได้เหมือนกันมาดูซีรีส์เหมือนกันฮะ
ซีซั่นสอง
อุ้ย
เฮ้ย
ถ้าผู้ใหญ่ใจดีมองเห็น
ก็อยากให้มีซีซั่น2
พวกหนูคิดถึงเหมือนกันพวกหนูคิดถึงการท่องเที่ยวเหมือนกัน
ถ้ามันมีซีซั่น2เราอยากไปไหนอ่ะ
อ้าวเราขึ้นเหนือเราอาจจะต้องล่อง
ลงใต้ลงใต้แล้วไปตะวันออก เออ แล้วไปเฉียงใต้ เออ ไปทุกแผ่น
คืออยากไปหาทุกคนแบบทั่วทุกที่
ใช่
เดี๋ยวรอลุ้นว่าจะมีไหมนะคะโปแต่ว่าเราเพิ่งไปออกรายการมาใช่ไหมเป็นพี่น้ำปิง
อ๋อใช่ค่ะ ใช่ทุกคนคือแบบทุกคนไม่คิดเลยว่าเป็นหนู ใช่สิ เพราะว่าเราเซอร์ไพรส์เราจะรู้ได้ยังไงล่ะใช่ไหมล่ะ
ใช่
ใช่แต่ว่าคนก็แบบไม่คิดเหมือนกันว่าจะเป็นหนู
ตื่นเต้นไหมตอนนั้นสนุกไหม
ได้เพราะว่าเราไปแบบ
เหนือมาหรือเปล่า
ไปเหนือมา
อาจจะเป็นแบบคือ
อ่ะปูชอบพูดเหนือ
ใช่ชอบ
จริง
ชอบพูดเหนือบางทีก็จะลืมว่าอีสานพูดยังไงนะแบบว่า เอ๊ะ อันนี้มันเหมือนเป็นเสียงเหนือๆไปทางเหนือ
ในวงไม่ใช่พูดเหนือได้ไหม
ผมกับอเล็ก
หนึ่งสอง
ได้แบบว่า
คนเหนือ
เออไม่สอนเขาเขาพูดของเขา
พูดตามเองเลยอะ
ไปเรียนรู้มา
ใช่
อู้เมืองบ่จ้างครับ
เออเนี่ยอันนี้เป็นประโยคที่เขาจะชอบพูด
หนูอู้บ่จ้างหนูอู้บ่จ้าง
แต่พอได้ดูแล้วเรารู้สึกว่าเป็นไงบ้างคะการแบบว่าพูด
ได้ไหม
ภูมิใจฮะถือว่าเขาเก่งเขาเรียนรู้ด้วยตัวเอง จากการดูพี่ยาย่าอุรัสยา
แต่งเนี่ยก็สันนอก
ซ้อมตีม
การพูดของก็จะเป็นอย่างนี้นั่นเอง
ใช่
ส่วนคนอื่นๆนี่มีอะไรที่จะมาแบบ
อัปเดตไหมคะ มีใครบ้าง
อัปเดต
ถ้าสมมติสมมติรวมๆกันเลย
แบบลากมีพิรุธกันหมดเลย
มีของผมครับทำ thesis อยู่ครับผม
ทำ thesis
ใช่ของผมก็เรียนสนุกมากเลยครับ
ผม
ยากนิดหน่อยแต่ไว
เรียนเหมือนกันนะครับ
เรียนเหมือนกันครับสนุกไหม
ผมจบแล้วฮะ
การเรียนทุกคนตอนนี้เป็นไงกันบ้างคะทุกคนผ่าน midterm final หรือยังไงบ้างอัปเดตกันนิดนึง
เพิ่งผ่าน final มาครับตอนนี้ก็คือได้เลขกลมๆทุกวิชาเลย
เฮ้ย
โอ้ร้อย
ศูนย์
ศูนย์
เราเล่นเราเล่น
ไม่ใช่ เราก็ต้อง balance และงานและเรียนไปด้วยกัน
คือผ่านไปด้วยดีเนาะ
ใช่ผ่าน
เฉียดฉิวเลย
อาจจะผ่านไปกระทั่งกระทั่งบ้าง แต่เรารอดมาได้ค่ะ
ใช่ครับ
นี่คือชื่นชมตัวเอง
ใช่
เก่งมากงั้นเดี๋ยวฝากให้แฟนๆติดตามพวกเราดีกว่า
ได้เลยครับ อ่ะ ไหนแถวหลังสู้หน่อยลูก
ครับผมก็ฝากนะครับอัลบั้มของพวกเรา Possibilities ครับผม ก็มีเพลงพวกเราทั้ง 9 เพลงเลย
ครับ
แล้วก็ฟังได้ทุก streaming platform นะครับ
อืม
ครับ แล้วก็ฝากโซเชียลมีเดียของพวกเราด้วยครับ dice.sunray กับ dice_sunray ครับผม
มีอะไรอีกไหมนะ
มีไหมนะมีไหมนะมา
อัลบั้มไงอัลบั้มอ่ะ
เฮ้ยไปแล้วไปเมื่อกี้เลย
อยู่ไกล
สำหรับในอนาคตก็รอติดตาม
เราติดตามเราติดตาม
อีกนิดนึงค่ะเจ mass มากเลยนะที่เราคุยกับแม่อะแล้วแม่ของเราค่อนข้างที่จะ mass
วันฟอนเหรอฮะ
ที่คุยเรื่องขายของ
ในไลฟ์
ขายของใช่
มัน mass นะ
ใช่ช่วงนี้แม่ไลฟ์มาราธอน
ไลฟ์มาราธอนเก็บยอด
เดี๋ยวหลังๆก็เริ่มไม่ขายของแล้วเริ่มบ่นให้แฟนๆเห็นว่าเออลูกชายดื้อแค่ไหนก็เป็น
เมา
feel เพลินๆใช่
จะมีโอกาสที่จะเห็นเจประกบ
นี่
ไหมคะ
มีนะครับก็ทางแบรนด์ของคุณแม่จ้างมาได้ สามารถถ้าอยาก
เข้าได้ได้เข้าได้ได้
คือตอนนี้มันโผล่แค่เสียงมันได้แค่นี้แต่ถ้าคุณแม่อยากจะให้ประกบคู่ในไลฟ์ก็ทาง marketing เราอยู่ตรงนี้
แต่ว่าแม่บอกแล้วนะคะว่าจะจ่ายแค่9ค่ะ เพราะอีกหนึ่งเดี๋ยวจะหักเรื่องแบบหนี้สินต่างๆที่เกิดขึ้นเรื่องหักกันไป
คือต้องไปทั้งวง
ใช่
ก็ได้ครับใช่แต่น่าจะถ้าเดี่ยวน่าเป็นอเล็กครับไม่น่า
เป็นงั้นไป
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ